สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rule of TAN's ครับ วันนี้ครับผมจะมาแกะกล่อง Unbox เจ้า Google Pixel 7a นะครับ ซึ่ง Pixel 7a ตัวนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่วางขายในประเทศญี่ปุ่น ก็คือผมสั่งซื้อมาเองในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตอนนี้อยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนาะก็คือไม่ได้สั่งซื้อผ่านร้านตัวแทนจำหน่ายอะไรในไทยอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะไม่รู้เรื่องเลยว่าจะสามารถซื้อ Pixel 7a ที่ไทยได้ที่ไหนนะครับ อันนี้ก็น่าจะต้องลองติดตามติดตามสอบถามใน community กันเอาเองแล้วกันเนาะ แต่สำหรับใครที่อยู่ญี่ปุ่นนะครับสามารถสั่งซื้อตัว Pixel 7a ผ่าน Google Store Japan ออนไลน์ได้เลย จะไม่มีหน้าร้านวางขายนะครับ โอเคก็วันนี้นะครับ เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า นอนนี่มีดเรียบร้อยนะครับ ฟึบ ก็ระหว่างที่แกะกล่องไปเนี่ยพูดสักหน่อยดีกว่านะ คือ Pixel 7a ตัวนี้นะครับ Rule of TAN's ไม่ได้มีสปอนเซอร์เนาะก็คือไม่ได้มีผู้สนับสนุนนะครับ ถ้าใครอยากจะสนับสนุน Rule of TAN's ก็สามารถจัดการได้ตามช่องทางใน description เลย โอเค โอเค เรียบร้อย โอเค อันนี้คือสิ่งที่จะได้มาในกล่องนะครับสำหรับ Pixel 7a ก็คือที่ Pre-order ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะได้เคสตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นเคสเรียกว่าเคสของ case mate นะครับ เป็นเคสที่แถมมากับ Pixel 7a สี Coral และแน่นอนครับ วันนี้ผมสั่งสี Coral ตัวนี้มา โอเค รถไฟมาแล้ว หน้ากล่องมันจะเขียนว่าตัว Red Entertainment Package นะครับ ก็คือเจ้า Pixel 7a ที่ซื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ย ในวันนี้ตั้งแต่วันที่เปิดขายเนี่ย จนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับ ก็จะได้เป็น The Red Entertainment Package ก็คือมันจะแถมโค้ดในการใช้งาน YouTube Premium ทั้งหมด สิบสอง เดือนมาให้ด้วยแล้วแหละ ตามที่เขียนไว้ตรงรายละเอียดตรงนี้ที่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ทุกสีจะแถมเจ้าเคสตัวนี้เนาะ แล้วก็กับหน้ากล่อง อันนี้เป็นกล่องแบบ retail นะครับ ก็คือกล่องที่ขายจริงอาจจะเป็นแบบนี้สีนี้เป๊ะๆเลยเรียบร้อย แล้วก็ช่วงนี้ที่ Google Japan เขาก็ทำแคมเปญกับทาง Povo นะครับ ก็เป็นหนึ่งใน Operators ของ เอ ยู นะครับ เป็นเป็นค่ายเรียกว่าอะไร เป็น Cheap Plan ของ เอ ยู เนาะ แล้วก็ให้โค้ดลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Google Store Japan มา โอเค วันนี้ main focus เราอยู่ที่นี่ครับ Pixel 7a สี Coral ซึ่งสี Coral เนี่ย ถ้าที่ไทยไม่มีขายสีนี้จะไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่เลย เพราะว่าสี Coral มันจะเป็นสีที่ขายในเฉพาะ Google Store เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่สั่งซื้อได้เนี่ยก็จะต้องมี access ซื้อของกับใน Google Store เนาะ แล้วก็เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นนิดนึงนะครับ คือเจ้า Pixel 7a เนี่ย made in เวียดนามนะ ถ้าจะไม่ผิด Pixel เจ็ด Pro น่าจะ made in China นะ เดี๋ยวผมไปหยิบกล่องมาแป๊บนึง นี่ครับ อันนี้กล่องของ Pixel เจ็ด Pro นะ อันนี้จะเห็นว่า made in China นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาจะเปลี่ยนรายการผลิตไปอยู่ที่เวียดนามเลยหรือเปล่า หรือว่าเป็นเฉพาะรุ่น A series ไหนๆมีกล่องมาเทียบกันแล้วก็สำหรับไซส์กล่องเนี่ยนะครับ มันจะเล็กกว่ากันนิดหนึ่งเนาะกับตัว Pixel เจ็ด Pro นะครับ แต่ว่า part อื่นๆของกล่องเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวัสดุอะไรพวกเนี้ย หรือว่าแม้กระทั่ง dimension หน้าตาอะไรก็ตามเนี่ย เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ โอเค เราเปิดกล่องกันมาเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ เปิดกล่องมา โอ้ เกือบร่วง สี Coral ครับ โอเค ในกล่องของแถมในกล่องก็จะไม่มีที่ชาร์จเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีสายชาร์จ แล้วก็มีหัวแปลงตัว ยู เอส บี C เป็น A ให้ ไอ้กล่องเล็กๆนี่ก็จะมีเข็มจิ้มซิม แล้วก็ข้างในเข้าใจว่าเป็นคู่มือเป็นพวก paperwork นะครับ อ่า ตามนั้น เป็นพวก paperwork อะไรพวกนี้ ก็กล่องก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวเครื่อง Google Pixel เจ็ดเอ สี Coral ก็ด้านหน้าก็จะติดเป็นกระดาษแบบนี้มาให้นะครับ เหมือนกับปกติเนาะ เหมือนกับพวกเรือธง Pixel เลย Pixel เจ็ดเอ เนี่ย ตัววัสดุรอบเครื่อง ก็ยังจะเป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าตัวฝาหลังเนี่ยจะเป็นพลาสติก เสียงเนี่ยก็แบบ feeling คือชัดเจนมากว่าเป็นพลาสติก แต่ว่าถามว่าเวลาจับเรารู้สึกว่าเป็นพลาสติก ถ้าไม่ใส่เคสนะ โอเค ลอกออกมาเลย จอข้างหน้าเป็น Gorilla Glass สาม นะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องกันเลยดีกว่า โอเค ก็เปิดเครื่องมาได้เรียบร้อยนะครับสำหรับไอ้กล้องด้านหลังเนี่ยเซนเซอร์จะเป็นเซนเซอร์ตัวใหม่นะครับ ซึ่งยังไม่แน่ใจว่าเป็นเซนเซอร์ตัวไหนของ Sony เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้นะ แต่ว่าเป็นเซนเซอร์ Sony เซนเซอร์กล้อง Ultra Wide เนี่ยก็เป็นเซนเซอร์ตัวใหม่เหมือนกันนะครับ เป็น combination ที่ไม่เคยเจอมาบน Google Pixel มาก่อนเลย งานเปิดตัว ไอ โอ ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Pixel เจ็ดเอ หรือว่า Pixel โฟร์ เนี่ย ทั้งคู่ใช้เซนเซอร์ combination ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนใน Pixel ทั้งคู่เลย ซึ่งผิดวิสัย Google มาก ๆ เพราะปกติเนี่ย Google อ่ะก็จะใช้เซนเซอร์ที่มันใกล้ ๆ กันที่สุดเนาะในการ calibrate ตัวภาพหรือสีออกมาเนี่ย มันจะได้มีความใกล้เคียงกัน แล้วก็ไม่ได้แบบทำงานเพิ่มขึ้นมากนะ โอเค เครื่องเปิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเรา set up กันคร่าวๆกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับ Pixel เจ็ดเอ เนี่ย ผม plan ว่าเดี๋ยวผมจะ Daily Drive Pixel เจ็ดเอ เลย แทนเจ้า Pixel เจ็ด Pro ที่ผมใช้เนี่ยเป็นระยะเวลาประมาณนึงเลยนะครับ แล้วถ้ามันโอเคเนี่ยก็อาจจะเก็บไว้เลย เพราะว่าตัวเนี้ยได้ราคามาค่อนข้างดี แล้วก็ได้ของแถม แล้วก็โหได้ได้เยอะมากนะครับ อันเนี้ยเนี่ยผมซื้อมา หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย เยนเนาะ ก็ตีเป็นราคาไทยก็ประมาณ หมื่นหกพันกว่าเออ ซึ่งราคามันอะคือใช้ได้เลย แต่เดี๋ยวเทียบกับตัวประสิทธิภาพอะไรพวกนี้อีกรอบนึงเนาะ เดี๋ยวใช่แล้วเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ แต่เบื้องต้นอ่ะสี Coral คือจี๊ดจี๊ดมาก จี๊ดแบบที่คิดไว้เลย แล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ยตัวบิวตัวเครื่องตรงที่เป็นขอบกล้องเนี่ยนะครับ คือมันจะไม่ได้เนียนเหมือนกับตัว Pixel เจ็ด ธรรมดา หรือว่า Pixel เจ็ด Pro เนาะ เห็นปะมันจะมี มันยังจะมีรอยต่อตรงนี้อยู่นะครับ ซึ่งก็ไม่ใช่ big deal อะไรนะ เพราะว่าอย่างน้อยตัวโลหะด้านหลังเครื่องเนี่ยมันก็เป็นแบบไม่มันละ สัมผัสแรกกับตัว Haptics Motor เนี่ยไม่ได้แย่เลยนะ ดีกว่าที่คิดไว้นะครับ คือ Pixel เนี่ยขึ้นชื่อเรื่อง Haptics ดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Haptics ที่เป็นแบบทั้งมอเตอร์กลม หรือว่าเป็นตัว Linear Motor เนี่ย ทั้งคู่ Pixel ก็พยายามจูนให้มันออกมามี user experience ที่ค่อนข้างโอเคเนาะ ซึ่งตัว เจ็ดเอ เนี่ยก็โอเค แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันใช้เป็น linear motor หรือว่าเป็นตัวมอเตอร์กลมนะครับ แต่ว่า feeling ไม่ได้เหมือนตัว เจ็ด กับตัว Pro ขนาดนั้น แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ โอเค ระหว่างที่มา set up เนี่ย เดี๋ยวผมไปเอาเคสมาใส่ดีกว่า ตัว case mate ที่แถมมากับ Pixel เจ็ดเอ เนี่ย ที่เป็น Limited Edition เนี่ยนะครับก็จริงๆมันแปลว่า crack the code นะครับ หรือว่าถ้าเป็นญี่ปุ่นก็คือ โคโนะอังโกไคโดคุเซโยก็คือนั่นแหละ crack the code ตรงนี้นะครับ เข้าใจว่าเป็นโค้ดที่เป็นลายเป็น pattern ด้านหลังเคสนะ ใส่เลย โอ้โห ดูแบบ ดูใช้ได้เลยอะ่ะ เออ ดูแบบเข้ากันเลยอะ่ะ สมแล้วที่ออกแบบมาให้มันคู่กันนะครับ แล้วก็ Case Mate เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพเคสที่มันแบบดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ ปุ่มเปิดอะไรต่างๆ ก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วก็ถ้าซื้อในวันที่กำหนดเนี่ยก็คือตัวเนี่ยแถมไปเลย เป็นดีลที่โคตรดี เข้าใจว่าถ้าซื้อเพิ่มเนี่ย ก็จะตกประมาณอันละประมาณตกพันบาทไทยนะ ตอนนี้ก็set up ตัว Pixel เจ็ดเอ ต่อไปก่อน สแกนนิ้วเป็นสแกนนิ้วใต้จอนะครับ จากที่ลองใช้งานแล้วลองแบบลอง enroll คร่าวๆเนี่ยก็คือไม่ได้ต่างกับรุ่นอื่นเท่าไหร่ แบบรุ่น เจ็ด หรือ เจ็ด Pro เท่าไหร่เลย จอตอนแรกเป็นห่วงว่าจะแย่กว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้มันก็คือใช้ได้ครับ อยู่ในระดับรับได้ ตัวที่จะเหนื่อยเนี่ยสำหรับ Google เองเนี่ย ก็จะไม่ไม่ตัว เจ็ดเอ ก็คือตัว เจ็ด ก็ใน region ไหนที่ เจ็ด มันลดราคามาถูกมากๆแล้วเนี่ย ตัว เจ็ดเอ ก็จะเหนื่อย ตัว region ไหนที่ราคา เจ็ด ยังค้างอยู่ที่เดิมเนี่ย ตัว เจ็ด ก็จะเหนื่อย แต่สำหรับคำแนะนำของผมนะครับ จากที่จับบิวอะไรพวกนี้มาคร่าวๆนะ ถ้าราคามันต่างกันไม่เกิน สามพัน บาทเนี่ย ซื้อ เจ็ด ตัวธรรมดาไปเลยครับ ถ้าต่างกันเกิน สามพัน บาทเนี่ย ค่อยลองพิจารณาตัว เจ็ดเอ พูดง่ายๆผมรู้สึกว่า Pixel เจ็ดเอ เนี่ย มันเหมือนใช้ข้างหน้าหรือว่าใช้จอของ Pixel หก แต่ผมรู้สึกว่าจอมันอาจจะดีกว่า Pixel หกด้วยนะ แล้วก็ใช้ข้างหลังเนี่ยเป็นของ Pixel เจ็ดเอ แต่ว่ามากับงานที่ไม่ได้เนียนเท่า Pixel ตัวซีรีส์ธรรมดาเนาะ ก็set up ตัว Pixel เจ็ดเอ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือขอบจอที่น่าจะเป็น deal breaker สำหรับหลายคนเลย ก็คือขอบจอมันอะพูดจริงๆก็คือค่อนข้างหนาตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้บางเลย แล้วก็โห มันหนากว่าที่คิดไว้เหมือนกันแฮะขนาดใส่เคสแล้วยังรู้สึกหนาอยู่เลยอ่ะเทียบกับขอบจอของ Pixel เจ็ด Pro ดูแล้วกันนะ รู้ว่ามันเป็นการเทียบที่ไม่แฟร์ครับ แต่ว่าก็เทียบให้เห็นว่าขอบจอที่มันหนาต่างกันนะมันต่างกันขนาดไหน คือ อืมถ้ามี Pixel เจ็ด เนี่ย ก็จะเทียบได้กำลังแบบพอดีพอเหมาะเลยแต่ว่านั่นแหละ อืม แต่กับราคานี้เหรอ ก็ไม่แย่ แต่ว่า ก็ถือว่าหนา หนา หนากว่า หนากว่าที่คิดไว้อะอยู่ได้ไหมก็อยู่ได้ แต่ว่าก็จะดีใจกว่านี้ถ้าขอบจอบางกว่านี้นะครับ แล้วก็ออกมาจากกล่องเนี่ย ไม่ได้ตั้งจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มาใช่ไหม ใช่ เปิดจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์มานะครับ โอเค ได้จอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ละ ค่อนข้างดูดีขึ้นมาพอสมควร ก็เดี๋ยวผมขอตัวไปใช้งานเจ้า Pixel เจ็ดเอ เครื่องนี้สัก สอง อาทิตย์ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีว่ามันเป็นยังไงมันคู่ควรหรือเปล่า แต่โดยจากสัมผัสแรกที่ได้สัมผัสแล้วเนี่ย มันเรียกว่าไม่แย่เลยนะครับ กับราคาประมาณนี้ ก็โอเค วันนี้ผมแทนจรัวแฟนครับ ลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ